สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูโบนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์กันสำหรับในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการคูณ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของ สิบ กับจำนวนที่มากกว่า สอง หลัก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าชาวสวนมัดดอกไม้กำละ ห้าสิบ ช่อได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ชาวสวนมีดอกไม้กี่ช่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ คูณ อ่า ตั้งด้วย แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบ ค่ะ วิธีการคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของ สิบ กับจำนวนนะคะอื่นๆ เริ่มแรกนะคะ เราอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า ศูนย์ คูณจำนวนอะไรจะได้เท่ากับ ศูนย์ เสมอนะคะ ดังนั้นถ้าเรานำนะคะ ศูนย์ มาคูณกับ ห้า ศูนย์ คูณ ห้า ได้ ศูนย์ ศูนย์ คูณ สี่ ได้ ศูนย์ ศูนย์ คูณ หนึ่ง ได้ อ่ะ ศูนย์ คูณ หนึ่ง ได้ ศูนย์ ต่อมานะคะ นำ ห้า มาคูณ ห้า คูณ ห้า นะคะ ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า คูณกับ สี่ ห้า สี่ นะคะ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวกกับทด สอง เป็น ยี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สอง ถัดมาก็นำ ห้า มาคูณกับ หนึ่ง ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า แล้วก็บวกกับทด สอง เป็น เจ็ด จากนั้นก็นำผลคูณที่ได้มาบวกกันคำตอบที่เราได้นะคะก็คือ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตั้ง คูณด้วย ห้าสิบ ค่ะ อย่างที่เราทราบนะคะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ดังนั้นเราจึงเขียนศูนย์นะคะ ยึดตำแหน่งในหลักหน่วยไว้นะคะ เขียนศูนย์ไว้ จากนั้นเราก็นำนะคะ นำห้าที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ไปคูณ ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า ใส่ห้าทด สอง ห้าคูณกับสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ บวกกับทดสองเป็น ยี่สิบสอง ใส่สองทดสอง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า บวกกับทดสองเป็นเจ็ด อ่ะ จะเห็นว่าคำตอบเท่ากันนะคะ เราจะได้ผล ผล อ่า ผลคูณเท่ากันนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ แต่เพียงแค่เราเติมศูนย์หนึ่งตัวนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่าแม่ค้าซื้อแตงโมมาขาย สี่สิบ ผล ราคาผลละ สี่สิบห้า บาท แม่ค้าจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จะได้เป็น สี่สิบ คูณ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำ สี่สิบห้า ตั้งคูณด้วย สี่สิบ อ่ะ ถ้าเราลองใช้วิธีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราจะเติมศูนย์นะคะ ตัดศูนย์ไปหนึ่งตัว ตัดศูนย์เติมศูนย์ ก็จะเหลือนะคะ สี่ คูณกับ สี่สิบห้า สี่ คูณ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สอง นะคะ จากนั้นเราก็จะนำสี่นะคะ ไปคูณกับ สี่ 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 สิบหก นะคะ สิบหก บวกกับทดสอง เป็น สิบแปด เสร็จเรียบร้อยนะคะ คำตอบที่เราได้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะตัวอย่างถัดมานะคะ เขาบอกว่าห้องประชุมแห่งหนึ่งมีเก้าอี้แถวละ สามสิบสาม ตัวจำนวน ห้าสิบ แถว ห้องประชุมแห่งนี้มีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามสิบสาม คูณกับ ห้าสิบ วิธีทำนะคะก็จะเป็น สามสิบสาม ตั้งคูณด้วย ห้าสิบ นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเราก็จะทำการตัดศูนย์เติมศูนย์นะคะ ก็จะเหลือ ห้า คูณกับ สามสิบสาม นะคะ ห้า คูณ สามสิบสาม ก็จะเป็นนำห้าไปคูณกับ สาม ก่อน ห้า สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ห้า สามสิบห้า บวกกับทด หนึ่ง เป็น สิบหก อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่เราได้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะทีนี้เราลองมาหาค่าของตัวไม่ทราบค่ากันก่อน ก็คือ เจ็ดสิบ คูณ ห้าร้อยสี่สิบสอง เท่ากับ A A ของเราคืออะไรนะคะ เราก็จะทำเป็น ห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวตั้ง คูณด้วย เจ็ดสิบ นะ ตัดศูนย์ เติมศูนย์ ก็จะเหลือ เจ็ด คูณกับ ห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ เจ็ด คูณกับสองก่อน สอง นะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง เจ็ด คูณกับ สี่ นะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกกับบวกกับทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่ เก้า ทด สอง เจ็ด คูณกับ ห้า นะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้า บวกกับทด สอง เป็น สามสิบเจ็ด นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับ A ของเราในข้อนี้มีค่าเท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นคำตอบนั่นเองค่ะอีกตัวอย่างนะคะ ห้าสิบ คูณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปด อ่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็จะเป็น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วย ห้าสิบ อ่ะ คูณด้วย ห้าสิบ นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดเหมือนเดิมนะคะ ทำการตัดเหมือนเดิมเริ่มแรกนะคะ โจทย์ในข้อนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามีศูนย์นะคะ อ่า มีศูนย์สองตัว ก็เติมศูนย์ไปสองตัวนะคะ จากนั้นก็จะเหลือห้านะคะ เหลือห้าที่เป็นตัวคูณ แล้วก็คูณกันตามปกติก็นำห้ามาคูณกับแปด ห้ามาคูณกับแปดธรรมดานะคะ ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบนะคะ ห้าแปดสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ ถัดมาก็นำห้ามาคูณกับเก้า ห้าคูณเก้านะคะ ห้าเก้าสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกกับทดสี่นะคะ เป็นสี่สิบเก้า ใส่เก้าทดสี่ ถัดมานำห้ามาคูณกับสี่ ห้าคูณสี่ ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับทดสี่เป็นยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สุดท้ายนำห้ามาคูณกับสองนะคะ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกกับทดสองเป็นสิบสองอ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดังนั้น A ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นคำตอบประมาณนี้นะคะ สำหรับการคูณนะคะ จำนวนที่เป็นพหุคูณของ สิบ กับจำนวนที่มากกว่า สอง หลักนะคะโอเคค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ